ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขนะครับสูตรเต็มนะครับสูตรเต็มตอนนี้ก็ เข้ามาแล้วก็เข้างวดนะครับก็ลองดูนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ ท่านได้เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ส่วนมากเขาจะเดินมาที่เลขบนมากกว่านะครับเลขบนนะครับก็เดินบนมาตลอดนะครับก็น่าจะ เป็นแนวทางด้วยก็ เอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับการสูตรการคำนวณนะครับเลขที่ออกมานะครับเก้าห้าหนึ่งล่างหกสามนะครับเราใช้ เก้าบวกหนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งเราก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ จากหนึ่งมาก็เราบวกเจ็ดคงที่ทุกครั้งนะครับเราจะบวกเจ็ดนะครับบวกเจ็ดนะครับ บวกเจ็ดเราก็ได้แปดนะครับส่วนด้านนี้นะครับเราใช้หลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือสามนะครับยกมานะครับสาม สี่ ห้านะครับเราเพิ่มแต้มมานะครับได้มาที่สาม สี่ ห้า แล้วก็สามบวกสี่นะครับเราก็ได้มาที่เจ็ดนะครับ สี่บวกห้านะครับเราก็ได้มาที่เก้าและศูนย์นะครับเพิ่มแต้มมาอีกหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับเก้าเก้าศูนย์นะครับล่างหนึ่งสี่นะครับเราเข้ามาที่เก้าศูนย์นะครับก็ นะครับดูเป็นแนวทางนะครับ และต่อมานะครับเก้าเก้าศูนย์นะครับเก้าบวกศูนย์นะครับเก้าบวกศูนย์ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดนะคงที่นะครับเราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือเลขสี่นะครับสี่แล้วก็ห้า หกนะครับ บวกกันมาก็ได้มาที่เก้านะครับ แล้วก็ ห้าบวกหนึ่งก็ได้มาที่หนึ่ง ห้า ห้าบวกหกนะครับได้มาที่หนึ่งกับสองนะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือศูนย์ เก้า เจ็ดล่างเก้า หนึ่งนะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ และต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้เหมือนเดิมนะนะครับศูนย์บวกเจ็ดนะครับศูนย์บวกเจ็ดเราก็ได้มาที่เจ็ด แปด เก้านะครับ แปดบวกเจ็ดเราก็ได้มาห้านะครับ ส่วนด้านนี้นะครับหนึ่งนะครับหนึ่งแล้วก็เพิ่มแต้มนะครับหนึ่งแล้วก็สอง สามนะครับบวกกันนะครับ หนึ่งบวกสองนะครับเราก็ได้มาสามนะครับ สองบวกสามเราก็ได้ห้าและหกนะครับตัวเลขที่ออกมาก็เจ็ด นะครับห้า เจ็ดแล้วก็แปด ห้านะครับเราเข้ามาที่ เลขห้านะครับ ดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่สี่สี่นะครับอันนี้ก็เข้ามาที่เก้าเจ็ดนะครับก็ เดินบนนะครับก็มีหลุดอยู่บ้างนะครับหลุดลงล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่สามหกนะครับหกสามนะครับศูนย์ หก สามล่างศูนย์ เก้านะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่เก้าห้านะครับสามเก้าห้าล่างสี่สามนะครับก็ ต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับสามบวกห้านะครับ เลขที่ออกมาก็ สาม เก้า ห้าล่างสี่ สามนะครับเราใช้ สามบวกห้าเหมือนเดิมนะครับสามบวกห้าเราก็ได้มาที่แปด เก้า ศูนย์นะครับ อ่าเก้านะครับบวกเจ็ดเราก็ได้มาหกนะครับ อ่าส่วนท่านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สี่ สามนะครับสี่ สามเราใช้สามหลักหน่วยล่างนะครับสามแล้วก็เพิ่มแต้มมานะครับสี่ ห้านะครับได้มาที่เจ็ดนะครับสามบวกสี่ก็ได้เจ็ด สี่บวกห้าเราก็ได้เก้ากับศูนย์นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ หก ศูนย์ สามล่างเจ็ด เก้านะครับเราเข้ามาที่เจ็ด เก้าอ่างวดนี้หลุดมาที่เลขล่างนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ก็ หกศูนย์สามนะครับล่างเจ็ด เก้านะครับเราใช้ หกบวกสามนะครับหกบวกสามเราก็ได้มาที่เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดเราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับส่วนด้านนี้นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับคือเลขเก้านะครับเก้าแล้วก็เพิ่มแต้มนะครับเก้าแล้วก็ศูนย์ หนึ่งนะครับเก้าบวกศูนย์เราก็ได้เก้านะครับศูนย์บวกหนึ่งเราก็ได้หนึ่งกับสองนะครับ เราก็ได้มาดังนี้นะครับ จะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับเผื่อท่านถูกใจก็จัดนะครับ สองตัวบนล่างนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะเดินบนมาตลอดนะครับ ผมได้จับชุดไว้ก็ มีที่เก้าศูนย์นะครับเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์ หนึ่ง เจ็ดแล้วก็สองเจ็ดนะครับ เก้าเก้า หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองเก้านะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ตามสูตรที่ เราคำนวณออกมาได้ดังนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนจะมาตัวไหนนะครับก็ว่าไปตามสูตรนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็รู้สึกว่าอบอ้าวมากนะครับร้อนมากก็เลยพูดผิดพูดถูก <laughs> อากาศร้อนมากแล้วครับที่บ้านร้อนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้ร้อนจัดเลยนะครับ อ ขอโอกาสหน้านะครับก็พูดกันใหม่คุยกันใหม่นะครับโอกาสนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ